เอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีการทดลองอีกแล้วนะครับ นี่เป็นมาม่ารสชาติแปลกๆเนาะเราไปเดินซื้อของมาแล้วก็เจอนะครับ ก็เลยหยิบรวบมาหมดเลยนะครับ
ใช
กี่กี่กล่องเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
่
หกกล่องเนาะ
หกกล่องใช่ค่ะหดอ่าหกรสชาติอ่ะอ่ะมีมาม่าห้ารสชาตินะคะทุกคนป๊อกกี้อ่านี่พี่โดนัทไม่เคยกิน
ต๊อกบกกีเนาะ
<laughs> พี่โดนัทไม่เคย
อันนี้เราใส่น้ำไปเรียบร้อยแล้วเนาะตามต้นคลิปเลยเนาะอันนี้
ใช่ใช่เราใส่น้ำไปแล้ว
น่ากินมากๆเลย แล้วก็จะเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาชิมกันเนาะครับ
วันนี้เรามาชิมกันว่า แต่ละรสรสชาติเป็นยังไง
เป็นยังไง
อ่า
พร้อม
เอ้ย
เขาก็จะมีกำหนดเนาะมีอันนี้รอสามนาทีนะครับ ปิดฝาไว้ต๊อกบกกีนี่กี่นาทีเนี่ย นี่เขาให้ใส่ไมโครเวฟเนาะ
เราต้องปิดไว้นานๆหน่อย
อืม
เดี๋ยวเอาเป็นรายการสุดท้ายแล้วกันที่เราชิม
เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ข้างล่างดีกว่า ได้หรือยังนะ เดี๋ยวเราลองดู หืมกลิ่นหอมมาก รสชาติแปลกๆมีใครเคยกินบ้างครับ ถ้าใครเคยกินแล้วรสชาติเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ อย่าเพิ่งย้อนดูนะ คอมเมนต์มาก่อนได้นะถ้าใครเคยกินเนาะ
ตอนนี้พี่ได้กลิ่นผัดกะเพราหอมหอมหอมเหมือนกินผัดกะเพราจริงๆเลยนะ
อืม
ชัดเจนสุด
อันนี้อะไร
เป็นน้ำยาปู
น้ำยาปู ปกติจะกินขนมจีนเนาะอันนี้ อ๋อ เป็นเส้นเล็กด้วย
ได้หรือยัง
ยัง
เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะคะ
โอ้ดูสิเพื่อนเพื่อน เกือบได้ครับปิดไว้ก่อน น้ำยาปู และอันนี้เป็นเล้งไหนพี่สาวลอง
เล้งแซบอันนี้นะคะเป็นเล้งแซบ
เปิดสิ ได้หรือยัง
อันนี้เป็นเป็นเส้น
ยังไม่สามนาทีเลยเนี่ยเนาะ
<laughs> อ่า เป็นเส้นคล้ายๆเหมือนเส้นเล็กอะค่ะ
อันนี้ เส้นเล็กเนาะ
จะมีก็ไม่มีจะเล็กก็ไม่เล็ก
ปิดไว้ปิดไว้
ไหนมุ้ยหอม หอมแบบต้มยำมากเลยอันเนี้ย
เดี๋ยวเรามาชิมกันผัดกะเพรา
อันนี้ก็เป็น เป็นผัดกะเพราเหมือนกันไหม เป็นผัดกะเพรา
หยิบมาสองอันเลยแต่ว่าเป็นเส้นเล็ก
เฮ้ยอันนี้เป็นเส้น เฮ้ย เป็นเส้นเล็กอันนี้นี่ทุกคน
เส้นเล็กผัดกะเพราเหรอ
ใช่ไหมผัดหอยลาย
หอยลาย
ผัดหอยลายนะคะเส้นเล็ก
<laughs> แล้วก็มองไม่เห็น
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้เวลาปิดสักแป๊บหนึ่งนะคะ
ระหว่างรอก็
หน้าหนาว เพื่อนๆเตรียม plan จะไปเที่ยวไหนกันบ้างจ๊ะ
แพลน
เอ้ยน้องๆน้องๆเพื่อนๆเตรียมแผนจะไปเที่ยวไหนกันบ้างคะหน้าหนาวหน้าหนาวปีนี้
หน้าหนาวเลยแต่ยังไม่ค่อยหนาวเลยครับ เย็นๆเนาะ
ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นพี่นะพี่จะไปเที่ยวแบบว่าอาจจะแบบก่อนปีใหม่กับหลังปีใหม่รถจะได้ไม่ติดเนาะจะได้แบบว่าเออขับรถสะดวกสะดวกหน่อยโรงโรงแรมจะได้จองง่าย
หอมมาก
แต่หอมหิวข้าว
แล้วก็รอไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆอยากให้ผม
หิวข้าวแล้ว
ทำ challenge อะไรบ้างครับ กินอะไรบ้างครั้งที่แล้วเป็นกินของตามเพจนะ
ใครอยากให้พี่กับพี่ชาตรีทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลย
challenge อะไรบ้าง แต่ว่าคลิปหน้าจะทำเป็นกุ้งดองอะไรกุ้งดองปลาร้า
อืม
นะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันทีละอันทีละรส ปึ๊บอันนี้รสอะไร กะเพราแซ่บแห้ง
กะเพราแซ่บ กะเพราแซ่บแห้ง
แต่ว่าเราน่าจะไม่แห้งครับ กินแบบน้ำนี่แหละ แต่ถ้าแห้งมันต้องข้นมากๆเดี๋ยวผมชิมก่อน ดูดูดูอันนี้ข้างในนะครับ โอ้ยแต่กลิ่นแบบหอมมากเป็นกลิ่นกะเพราอะ
หอมจริงๆ หิวข้าว ต้องแบบอืมข้าวสวยร้อน
ชิมก่อนเลยนะ อืม สดน้ำ อืม ชิมครับ
ๆเป็นไงบ้าง อ่ะ ไปพี่โดนัทพี่โดนัทชิมบ้าง
ผัดกันผัดกัน
หอมหน่อย นี่
อร่อยไหม ยังไม่ได้กิน กินคำเดียวนะครับ เราจะ challenge กินคำเดียว
เอ้ย
<laughs>
กินแล้วเราไว้นี่ อืม
อ่ะกินแล้วไว้นี่ สำหรับรสนี้นะครับ เป็นรสอะไรนะ
ชาตรีคิดว่ายังไง
อ่ะรสนี้นะครับ เป็นรสกะเพราแซ่บแห้งนะครับ ก็ผมกินก็ หอมกะเพราครับ แต่ว่าอาจจะอ่อนไปนิดนึง เพราะว่าผมใส่น้ำไปนะ ไม่ได้ทำแบบแห้งเนาะ
ฝาเราวางสลับกัน
เออ ถ้าเราใส่แบบแห้งอ่ะ มันคงจะเข้มข้นนะครับนี่
ใช่
แต่อร่อยเนาะรสชาติอะ
หอมหอม
เด็กกินได้นะ
อันนี้หอม
ไม่เผ็ดมากน้อยเนาะ
หอมกลิ่นกะเพราหอมกลิ่นกะเพราจริงๆอะค่ะ
อร่อยอะ
สำหรับพี่ก็เหมือนกันเหมือนพี่ชาตรีเนาะ
มาต่อ อร่อย เดี๋ยวเรามาสรุปให้คะแนนที่หลังเนาะ
ใช่ ใช่
อร่อย อร่อย
<laughs>
นี่ไว้ตรงนี้ อ่ะ ต่อไปเลือกเลยจะเอาไหน
อ่ะต่อไปพี่กินอันนี้ อ่ารสนี้เป็นรสอะไรนะ
รสอะไร
เป็นรสผัดหอยลายนะคะแบบแห้งอ่าแต่เราใส่น้ำแต่เราใส่น้ำ
ผัดหอยลาย <laughs>
<laughs> เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ว้าวอันนี้เป็นเส้นนะคะนี่แต่จริงๆมันเป็นแบบแห้งแหละทุกคน
เหมือนเส้นเล็กเนาะเพื่อนๆ
อืม
หิวแล้วเร็วๆ
น้ำ
อ่ะต่อไปตาผมต่อไปตาผมนะครับ นี่ เส้นเหมือนเส้นเล็กอะ กลิ่น กลิ่นเป็นหอยครับกลิ่นเป็นหอยลายเนาะ หอมอะ มาครับ อืม มาเรามาสรุปกันดีกว่าคนละหนึ่งคำ มาครับหอยลาย แบบแห้ง ก็เหมือนเดิมครับรสชาติก็อร่อยครับแต่ว่าเมื่อกี้มันจางไปหน่อยเพราะว่าผมกินแบบเป็นน้ำซุปเนาะเป็นซุปเอาหนาวๆเนาะก็อร่อยครับเป็นกลิ่นแต่ว่ากลิ่นหอยชัดเจนมากเนาะว่าไง
เป็นน้ำใช่ค่ะ ใช่ส่วนมากอ่ะมันจะเน้นแบบเขาเขาจะเน้นแบบเน้นกลิ่นอันเนี้ยเนาะเน้นกลิ่นแล้วก็รสชาติก็เอาเป็นหอยลายเหมือนเราแบบกินผัดหอยลายอาจจะไม่เหมือนเลยนะคะเพราะมันไม่มีหอยเนาะแต่ว่าอร่อยอร่อยได้รสชาติค่ะ
แต่ก็อร่อยอะ อร่อยใช่ เนี่ย
ถ้ากินแบบแห้งมันจะอร่อยแล้วก็เข้มข้นมากกว่านี้แต่ว่ามันจะต้องใช้เวลาแบบต้มให้เส้นมันแบบนิ่มๆสักนิดนึงต่อไปนะคะเราจะมากินรสนี้
เนาะ มา
อันนี้ใส่นี้ก่อน เป็นเขาบอกว่าเป็นเส้นเล็กรสเล้งแซ่บนะคะเรามาชิมกัน ว้าว
ดูดูแพ็กเกจ
กลิ่นหอมพี่พี่ชอบพี่ชอบอะไรเปรี้ยวๆอ่ะเดี๋ยวนะชิมก่อน
ดูซิจะเปรี้ยวถึงใจไหมถ้า
มีเนื้อหมูด้วยนะ
ถ้าเล้งมันต้องเปรี้ยวเนาะเปรี้ยวแซ่บ เป็นรสชาติเล้งได้หรือเปล่า
อืม
สดน้ำครับ
อืม อันนี้นะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ชิมก่อน <laughs> กลิ่น กลิ่นเป็นมะนาวเลย กลิ่นแซ่บ อืม
หอมนะ อร่อยอ่ะ
อืมแซ่บมากเปรี้ยว
ใช่แล้วกลิ่น
ได้
กลิ่นหอมมากทุกคนเหมือนเรากินไอ้ต้มเล้งจริงๆอ่ะแบบกลิ่นพริกกลิ่นมะนาวกลิ่นใบมะกรูดกลิ่นเครื่องเทศแบบคือหอมอ่ะดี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 มาก ชอบ
มาต่อไปนะผม ชิม
อ้าวต่อไป
รส แต่รสเนี้ยคือกล่องอ่ะก็พิเศษแล้วอะกล่องอ่ะสวยมากเลย
น้ำยาป
เป็นสีเหลือง
ู
น้ำยาปู เส้นเล็กรสน้ำยาปูนะครับ โอ้ยดูสิเส้นสิ น่ากินนะ
ว้าว
น้ำคือแบบ เป็นน้ำยาเลยครับ
อืมต้องอร่อยแน่ๆเลยอ่ะอันเนี้ย
อืมกินปู
เออกลิ่นเข้มข้นมาก ชิมเร็วๆอยาก กลิ่นเข้มข้นมาก
อืม
ไงมั่ง ชิมสิ
อืมอันนี้อันแรกที่เผ็ด
เผ็ดเหรอ
เผ็ด แซ่บเผ็ด
อืม
แซ่บเนาะเนี่ย
ใช่
เอาจริงๆนะ
ได้ความหอมความมันของกะทิ
ใช่ จริงๆเอาน้ำซอสมันเนี่ยเอาไปกินกับ
อื้อหือ
ขนมจีนได้เลยนะ
ใช่ใช่อ่าใช่รสชาติเขาเหมือนน้ำยาน้ำยาเลยจริงๆอ่ะแบบมันมากแล้วแบบหอมแบบหอมขึ้นมาเลยอ่ะทุกคน หอมมากจริงอร่อย
มาเรามาให้คะแนนกันดีกว่า อ่ะ ผมก่อนนะน้องก่อนผมก่อน ให้แล้วแต่ใครฮะไม่เหมือนกันนะครับอาจจะไม่เหมือน สำหรับที่ชอบที่สุดนะครับ เรียงเลยเราเรียง อันที่ชอบที่สุดใช่ไหม ผมว่าเป็นตัวนี้ กะเพราแห้งเอาไว้ที่หนึ่งของผมนะแล้วก็ อืม กะเพราแห้งเหมือนกันอันนี้เอาบอกไว้ มันเหมือนกัน น้ำยาปูครับ ผัดนี่ นี่ นี่ครับ เป็นน้ำยาเอ้ยเป็นกะเพราแห้งน้ำยาปูแล้วก็ผัดฉ่าหอยลายนะครับแล้วก็มีเป็นอันนี้ต้มเล้ง เนี่ยครับ เราไม่บอกนะว่าให้กี่คะแนนนะ <laughs> แต่เราเรียงเนาะ อันที่ผมชอบนะครับสำหรับตัวผมเนาะ อ่ะตัวพี่
สำหรับตัวพี่ใช่ไหมนี่เลยพี่เป็นอันนี้
ชอบเปรี้ยวชอบเปรี้ยว
อันดับหนึ่งนะคะ เสร็จปุ๊บอันนี้ได้ความหอมเสร็จปุ๊บก็เป็นอันนี้อันดับสองค่ะแล้วก็อันนี้อะไรหอยลาย
อะไร
อ่ะเป็นกะเพรานะคะแล้วก็หอยลายนี่หนึ่งสองสามสี่
สรุปแล้วก็คืออร่อยเหมือนกันนะครับเนาะแต่ว่าแล้วแต่ความชอบใครชอบเปรี้ยว่ก็ให้ชอบอันนี้
<laughs> อร่อยเหมือนกันค่ะ ใช ใช่
ถ้าใครชอบความมันความเผ็ดก็ต้องเป็นน้ำยาปูนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ใช่ใช่
อันนี้ก็ เหมือนรสชาติกะเพราครับก็อาจจะ ปกติเนาะปลากะเพราแล้วก็อันนี้หอยลายก็จะหอมหอยลายแบบหอมมาก
ทุกรสชาติเขาจะมีกลิ่น มีรสชาติที่แบบว่ามันเป็นอันนั้นเลยอ่ะเหมือนแบบน้ำยาน้ำยาปูเนี่ยก็เป็นแบบกลิ่นน้ำยาเลยแต่แบบจะหอมแล้วก็มันมากแล้วก็กะเพราเนี่ยก็เป็นกะเพราแบบกะเพราจริงๆเลยอ่ะแล้วอันนี้ก็ต้มเล้งใช่ไหมก็คือเล้งแบบเล้งแซ่บๆเลย
ใช่ เปรี้ยว
อันนี้ก็หอยลายก็เป็นกลิ่นหอยลายแค่แบบไม่มีหอยอืมแค่นั้นเอง <laughs> รสชาติก็อาจ
ๆมีไหมมีหอย มีมี
มีไหม
เป็นเนื้อแต่ไม่ใช่ไม่รู้เป็นเนื้ออะไรนะครับอาจจะเป็นเนื้อหอยเนาะ
อ๋อ รสรสชาติก็แบบอาจจะแบบไม่ได้ชัดเจนมากมายอะไรเหมือนที่เราแบบกินแบบจริงๆกินกับข้าวจริงๆอะเนาะเพราะว่าอันนี้เขาก็อ่าเป็นน้ำด้วยพี่สองคนต้มเป็นแบบเป็นน้ำด้วยแหละ <laughs> ถ้าเป็นแห้งน่าจะอร่อยกว่านี้ใช่อันนี้นะคะอ่ามาม่าเนาะเรามาชิมให้ดูเฉยๆทำเป็นคลิปแบบให้ดูให้น้องๆดูเฉยๆใช่ค่ะ
อืม เข้มข้นขึ้น เราเห็นมันแปลกด้วยแหละครับเพราะว่าเราไปเดินซื้อของแล้วก็เห็นรสชาติแปลกๆเรียงกันอยู่แบบพึบเลยอะ
ใช่แล้วก็เลย ถูกแล้วก็เลย เอ๊ะ
หรือว่าเราเราไม่เคยกินแค่คนเดียว
เออ
<laughs> หรือว่าคนอื่นเคยแล้ว
ไม่รู้นะเพิ่งเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะใช่เพิ่งเคยเห็นเพราะว่าอะไรก็เลยเอ้ยลองซิว่าอันไหนมันอร่อยอันไหนมัน
แต่เพิ่งเคยเห็นเนาะ ใช่
มันแปลกๆเนาะแต่เรารสชาติเออยังไม่เคยกินก็เลยเอามาลองกินค่ะ
เรามาชิมให้ดูว่ามันเข้ากันจริงหรือเปล่าก็เข้าเนาะแต่ละอย่างคือปกติ
ใช่ อร่อยโดยรวมแล้ว
จริงๆผมคิดว่ามันคือเส้นมาม่าหมดเลยนะแต่จริงๆมันมีเส้นเล็กด้วยเนาะ คือเขาเหมือนคิดมาแล้วอะครับ
ใช่
ลงตัวอร่อย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมกับพี่สาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อติดตามรอชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดกระดิ่งนะ